สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ย เมื่อยแฮง มากินข้าวพี่น้อง กับข้าวก็เหลือแต่บักหอยนี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยก้อยบักหอยมา หมดแล้วบ่รู้กับข้าวแนวเฮ็ดหมดแล้ว มื้อนี้ก็ลูกค้าเต็ม บ่ได้แกะถุงแล้วจั่งค่อยไปอุ่นพี่น้อง อุ่น อุ่นคาถุงอันนี้มันเลยแน่นพี่น้องเอ้ย แกะออกบ่ได้เลยมันติดกัน เมื่อยพี่น้อง แดดร้อน ร้อนอ้าวพี่น้อง เลยสิเป็นลม เลยนวดตายคา เคยตายคาที่ <laughs> เฮ้ย ตายคาดากลูกค้า <laughs> อะ แกะถุงเอานี่ล่ะ มันยากหลาย อะ อือ ฟ้าวกินฟ้าวนั่นเดี๋ยวลูกค้ามาอีก มีเวลาชั่วโมงหนึ่ง ฟ้าวกิน เอาไปเอากระดาษก่อน ฟ้าวกินฟ้าวแล้ว เวลามันคือเร็วแท้ สั่วเก็บผ้าเก็บผ่อน สั่วจะมาอุ่นกับข้าว ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งแน่น้อพี่น้อง เมื่อยคักแท้ <laughs> เมื่อยเว้ย ห่อข้าวเหนียวพี่น้องจั่งค่อยอยู่ท้อง ถ้าแขกหลายหลายมาห่อข้าวจ้าวบ่อยู่ท้องดอกพี่น้อง งานเสร็จนอนแอ้แม้งหมาล่ะ เบิ่ง นัดใหม่ก่อน ถ้างั้นนั่งกินแล้วลูกค้ามา อือ เบิ่ง บางทีเมื่อยหลายหลายฟ้าวมากินข้าว พอจักหน่อยเทข้าวลงมาปึ๊บลูกค้าติ๊งต่อง โอ้ย มีประมาณสองคนเข้าท่าอยู่พี่น้อง อันนี้หยังบอกเอาสองคนสองคนบ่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  เมื่อยเว้ย โอ้ ร้อน บ่มีผักเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อึดผัก บ่มีผัก ก้อยบักหอยพี่น้อง บ่ได้พักเด้อพี่น้องลุกขึ้นมาทื่นเขาแล้ว มันเมื่อยแรง เป็นวังเวงวังเวงบ่มีผัก พัดลมมีอยู่แต่ว่าเปิดแล้วพี่น้องมันเสียงดัง ดังปานนั้น อันเครื่องบินเลยพี่น้องตึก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 โอ้ยเนาะข้าวเหนียวมัน มันกระดาษ มันร้อนนะพี่น้องแล้วเอากระดาษห่อ หอยก็ตอนนี้แรกหน่วยใหญ่ๆ แกะไปแกะมาเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหลืออยู่ส่ำนี้พี่น้อง <laughs> มีอันใหญ่อยู่อันเดียวเนี่ย เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่ อืมมา วันนี้กัน ฝนเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยว เดือนหน้าก็จะปิดพักแล้วพี่น้อง เดือน เดือนกว่า เฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดตายอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> หยุดแค่วันอาทิตย์มื้อเดียว บักหอยบางบางมื้อก็กรอบกรอบมื้อก็เหนียวเหนียว บ่เข้าใจพี่น้อง บางตัวก็เหม็นเหม็น <laughs> อีกเดือนหนึ่งสิได้กินของเอเชียบัดนี้พี่น้อง จะมีร้านเอเชียบัดนี้ไปเที่ยว แต่ก็ห่อปลาแดกบองแม่นเนาะ ไปกับรถ อืม บางอะโตคือยังสดๆเนี่ยพี่น้อง บ่เข้าใจ บางตัวก็สดๆ บางตัวก็หยาบๆ บางตัวก็เหม็นๆ โอ้โหเนาะ เดี๋ยวกินต่อเด้อพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย Penguin Inter channel นะคะสวัสดีจ้า